I don't know why you think that you could help me when you couldn't get
อ้าว สวัสดีครับ พบกับ Ais Vj Zee ครับ ทางช่อง AIS Lifestyle Channel กับ Entertainment ครับ ตอนนี้ซีกำลังดาวน์โหลดเพลงของน้องตูนอยู่นะฮะ ในแอปพลิเคชัน AIS Music Store นั่นเองกับเพลงภาพความทรงจำครับผม ซึ่งตอนนี้ฮะน้องตูนนะครับก็เป็นบล็อกเกอร์สาวสวยนะครับ แล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆนะครับ และตอนนี้ครับซีก็นำน้องตูนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนำความสามารถของตัวเองออกมาใช้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องตูนดีกว่าครับ
Relieved mm, when you said goodbye.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ครับเราอยู่กับตูนครับผมเจ้าของเว็บบล็อกเกอร์ Tuniez แปดสามและเป็นเจ้าของบทเพลงภาพความทรงจำด้วยโอ้ยเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยเราได้ฟังเพลงของเขาเราชอบมากเลย
ฟังแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมนะ
ฉันยังเห็นเธอล่องลอยบนฟ้า คล้ายดาวที่งามเด่น เธอสบตาฉันอย่างที่เคยเป็น ไม่เคยลบเลือนจากกันไป
เอาก่อนอื่นนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้จักตูนมากขึ้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ตูนจะมาเริ่มทำเพลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของบล็อกเกอร์ชื่อดังเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับ
ก็อ่าหลังจากเรียนจบนะคะตูนก็เป็น
ครับ
ground staff อยู่ที่ดอนเมืองแอร์พอร์ตนะคะแล้วก็ย้ายมาทำงานอยู่ในสายของราชการนะคะ
อืม
เป็นผู้ช่วยงานวิจัย
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ลาออกแล้วค่ะ มาทำฟรีแลนซ์แล้วก็เขียนบล็อก
อืม
แล้วก็ทำเรื่องสวยๆงามๆค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นนักร้อง
เออ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำแล้วมาทำงานอะไรที่เกี่ยวกับบันเทิงครับ
ด้วยความชอบค่ะ คือตูนเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็น
ครับ
entertain ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ
อืม
ชอบคิดอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะก็เลยคิดว่า
อ๋อ
ออกมาแล้วทำแบบเนี้ยน่าจะสนุกกว่าค่ะ
เพราะสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะครับ จากคนที่ทำงานทำงานธรรมดาปกติทั่วไป กลายมาเป็นเจ้าของบล็อกเกอร์ชื่อดัง และเป็นคนที่มีซิงเกิลแรกของตัวเอง ก็คือในเพลงภาพความทรงจำนี้เนี่ย ในส่วนของเพลงนี้เนี่ยตูนมีส่วนช่วยในการทำอะไรบ้างครับ เนื้อร้องแหละ
เนื้อร้องทำนองค่ะคือเริ่มไปจากตูนหมดเลยแต่ว่าในเรื่องของการอ่า
ทำนอง ครับ
arrange ต่างๆเนี่ยจะเป็นพี่ป๊อปที่เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ
ครับ อ๋อ
อยากให้เธอรู้ ว่าฉันแสนคิดถึงเธอ เกินจะห้ามใจ
ฮะจนถึงปัจจุบันนี้ เพลงซิงเกิลแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วภาพความทรงจำ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากปล่อยออกมาเรียบร้อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อือฮึ รู้สึกเหมือนเรา เลี้ยงลูกมั้งคะ คือแบบเหมือนมีลูกคนแรกแล้วเราก็แบบ
ครับ
อ่าอยู่กับเขามาตั้งแต่ปีแรกที่เขาเกิดจนครบหนึ่งปีแล้วออกมาเป็นเป็นผลงานของเราเองมันก็ภูมิใจนะคะ
อืม ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากจะฟังเพลงภาพความทรงจำหรือว่าอยากเก็บเพลงนี้ไว้ในมือถือทำยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ Ais Music Store ก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะคะ
ครับ อ่าใช่แล้วครับเพราะว่าผมก็ฟังจากในนั้นด้วยนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับได้ที่ App Store Google Play นะครับเก็บไว้ในเครื่องเข้าไปที่แอปนี้แล้ว search หาเพลงภาพความทรงจำแค่นี้เองครับคุณก็จะได้ฟังเพลงของตูนซิงเกิลแรกกับภาพความทรงจำด้วยวันนี้ขอบคุณตูนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะครั้งหน้าก็ห้ามพลาดครับว่า Entertainment นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูความบันเทิงที่ไหนนะฮะเข้าไปดูกันได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ Ais ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Lifestyle ครับวันนี้ศิลตูนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อยาก
ความฝันนะคะก็คือเราจะต้องลงมือทำเพราะว่าถ้าไม่ลองทำแล้วเนี่ยเราจะไม่สำเร็จในความฝันที่เราตั้งใจเอาไว้ยังไงก็คือต้องลองก่อนเลยอย่างแรกค่ะ
ครับ
ห้ามใจ ภาพความทรงจำจะย้ำความหมายตราบจนชั่วนิรันดร์ ภาพความทรงจำจะย้ำว่ารักเธอ ชั่วนิรันดร์